เนื่องในวโรกาสดิถีปี 2022 นี้ ถือเป็นโอกาสอันดีที่ช่องของเราจะมาทำการจัดอันดับ 10 มอนสเตอร์ในตำแหน่งต่างๆ ที่ก็มีทั้งตำแหน่งโจมตีป้องกันสนับสนุนและต่างๆมากมายที่มีในเกมนี้ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกที่ผมจะลองทำดูก่อนดูว่ากระแสตอบรับเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าดีเนี่ยก็อาจจะมีทำต่อไป โดยในคลิปนี้นั้นจะขอจัดอันดับมอนสเตอร์สายสนับสนุนก็จะเป็นตัวละครที่ช่วยให้ทีมสามารถอยู่รอดไปได้เรื่อยๆจนจบเกมเลย ไม่ว่าจะเป็นการ heal ให้เพื่อน heal ให้ตัวเอง buff ดาบ buff โล่ล้าง buff คุ้มกันสถานะต่างๆซึ่งสิ่งที่ผมใช้ในการพิจารณาฮะก็จะเป็นความสามารถของตัวละครนะครับว่ามัน skill ดีไหมนะครับใน3 skill หรือว่า4 skill การใช้งานได้ง่ายไหมนะครับใส่ทีมได้ง่ายไหมต้องมีตัวละครช่วยเหลือเยอะหรือเปล่าแล้วก็ความ rare นะครับหายากง่ายขนาดไหนคนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ไหมแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆปีกย่อยแยกแยะต่างๆที่แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่ unique ไม่เหมือนกันซึ่งทีมของเราก็ได้พิจารณามาทั้งหมดแล้วจัดอันดับมาเป็น 10 มอนสเตอร์ในคลิปนี้เลย ทางทีมงานและตัวผมซึ่งเป็นผู้พูดเองก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่โปรเจกต์นี้จะเป็นตัวช่วยให้คุณสามารถเลือกปั้นมอนสเตอร์สายสนับสนุนให้ถูกจุดถูกกับตำแหน่งการเล่นของคุณโดยไม่ต้องไปเสียเวลาปั้นมอนสเตอร์กากๆที่ไม่มีใน10ตัวนี้โดยผมจะขอไล่เรียงจากอันดับ10จนถึงอันดับ1เลยนะครับเริ่มกันที่อันดับ10 Lulu with Friends มอนสเตอร์ตัวนี้เนี่ยมี skill ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับในแง่ของการสนับสนุนทีมเนื่องด้วยว่าทั้ง3 skill เนี่ยสามารถ heal ได้ทั้งหมดเลย heal เนี่ยก็คือการเพิ่มเลือดให้กับมอนสเตอร์ในทีมเรานั่นเองนะครับ skill 1เนี่ยก็จะ heal ให้กับตัวละครที่เลือดน้อยที่สุด skill 2เนี่ย heal แล้วก็ล้าง buff ให้กับมอนสเตอร์ที่เลือดรวมถึงตัวเองได้ด้วยและ skill 3เนี่ย heal หมู่พร้อมกับเด้งทีมขึ้นมาจาก Inability Effects ต่างๆได้เลยทันที แต่ skill นี้ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือว่าหากเรามี debuff อยู่บนหัวเนี่ย Lulu with Friends ก็จะล้าง buff ให้ แต่ว่าไม่ให้ buff ปีกนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยมันก็ทำให้เจ้า Lulu with Friends อยู่ในอันดับ 10 ของการจัดอันดับครั้งนี้ ไปกันต่อที่อันดับ 9 กันเลย ตัวละครที่ทางทีมงานจัดมาเป็นอันดับ 9 นั่นก็คือ Lulu and the Gang เหตุผลที่พวกเราเลือก Lulu and the Gang มาเป็นอันดับ 9 เนื่องจากว่ามอนสเตอร์ตัวนี้นั้นใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการลงไคลอส dungeon Guild War หอร้อย arena และคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมาย ที่จำเป็นต้องใช้มอนสเตอร์สาย support ในการเข้าทีมมาช่วยเหลือทีมให้สามารถผ่าน dungeon นั้นๆได้ ก็แน่นอนนะครับว่าการปั้นมอนสเตอร์ของเกม Summoners War นี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรที่มากมาย เสีย mana เสียคริสตัลมากมายกับการปั้นมอนสเตอร์ 6 ดาวแล้วก็ทำ rune ให้กับมัน เพราะงั้นจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าคุณปั้นมอนสเตอร์ตัวนึงมาแล้วใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ และตัวละครสาย support ที่ทางทีมเห็นว่าปั้นแล้วคุ้มค่ามากๆ ใช้งานได้เยอะ นั่นก็คือเจ้า Lulu and the Gang ตัวนี้ ฟังดังนี้แล้วเนี่ย คงจะไม่แปลกใจกันเลย ว่าทำไม Lulu and the Gang จึงถูกจัดมาเป็นอันดับที่ 9 ของการจัดอันดับตัวละครสาย support ของปี 2020 นี้ เดินทางกันมา 2 อันดับแล้วนะครับ โอ้โห เกมนี้นี่สุดยอดมากจริงๆนะฮะ ตัวละครสายสนับสนุน นี่แค่อันดับรองบ๊วยนะฮะ แต่ว่า skill เนี่ย โอ้โห unique โหดมากๆเลย แล้วอันดับ 8 ถึง 1 ที่ skill ต้องดีกว่าพวกนี้แน่ๆเนี่ย มันจะดีได้อีกขนาดไหน เอาล่ะ ถ้าอยากรู้แล้วใช่ไหมก็ลองฟังผมไปกันต่อได้เลยนะฮะ รายการจัดอันดับ 10 มอนสเตอร์สายสนับสนุนยอดเยี่ยมแห่งปี ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงอันดับที่ 8 กันแล้ว และมอนสเตอร์อันดับที่ 8 ที่ถูกจัดว่าเป็นมอนสเตอร์สายสนับสนุนยอดเยี่ยมนั้นก็คือ น้องลูลูผู้น่ารักของเรานั่นเอง น้องคนนี้เนี่ยมีดวงตากลมโตสีน้ำเงินเข้มอันงดงาม ใครเห็นเนี่ยเป็นต้องพึงใจแล้วก็ชอบพอ สีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีแห่งความ cool ความโคตร cool จึงไม่แปลกเลยนะครับว่าความสามารถของน้องลูลูผู้น่ารักเนี่ยจะโคตร cool ตามลักษณะภายนอกของเธอ และสุดท้ายก็เลยได้ถูกจัดอันดับเป็นอันดับที่ 8 ของการจัดอันดับครั้งนี้ ไปกันต่อ อันดับ 7 ของการจัดอันดับมอนสเตอร์สายสนับสนุนยอดเยี่ยมแห่งปีได้แก่ ผีน้อยน้ำมอนสเตอร์ตัวนี้เนี่ยเก่งมากๆแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะฮะด้วยความที่ผีน้อยน้ำเนี่ย ไม่มีตัวตนนะครับไม่เหมือนกับ monster ตัวอื่นๆภายในเกมนะครับที่แบบมีตัวตนจับต้องได้แต่ว่าผีน้อยน้ำเนี่ย ชื่อก็บอกนะฮะว่าเป็นผีเพราะงั้นแล้วเนี่ยน้องจึงเก่งมากๆแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆด้วยเพียงใส่ไปลงในทีมนะครับคุณก็จะมี monster สาย support ที่สามารถ heal ให้ได้เรื่อยๆในทุกๆ turn ไม่ต้องกลัวเลยว่าทีมของคุณเนี่ยจะตายแล้วจะต้องแพ้ให้กับการเล่นในครั้งนั้นผีน้อยน้ำจึงถูกจัดมาเป็นอันดับ 7 ของการจัดอันดับในครั้งนี้อันดับ 6 ได้แก่ น้องผีน้อยธาตุน้ำน้องตัวนี้เอ๊ะน้อง3ตัวนี้สิเนาะคือน้อง3ตัวนี้เนี่ยหาง่ายมากๆด้วยความที่มันเป็นเพียง2ดาวเท่านั้นขออธิบายสักเล็กน้อยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมัน สามารถเปิดได้ตั้งแต่1ดาวถึง5ดาวเลยนะฮะด้วย5ดาวเนี่ยเปิดยากสุดแล้วก็ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆนะครับ4 3 2 1 monster ที่มีเพียง2ดาวเนี่ยจึงสามารถหาได้ด้วยเวลาอันรวดเร็วเพียงคุณสมัคร ID เข้าไปใหม่เนี่ยผมก็เชื่อว่าคุณจะสามารถหาน้องผีน้อยธาตุน้ำได้เลยอย่างแน่นอน skill ก็แจ่มมากๆ heal ทุก skill นะฮะ skill 1 heal skill 2 heal ล้าง buff skill 3ทั้ง heal ล้าง buff แล้วก็ใส่ปีกให้กับทุกตัวโอ้โหโหดมากๆแถมรูปลักษณ์สุดน่ารักนะครับโอ้โหหน้าตาน้องเนี่ยน่ารักทั้ง3ตัวเลยนะ ทำให้เป็นที่หมายปองของทั้งสาวๆแล้วก็หนุ่มๆที่เล่นเกมนี้แล้วด้วยความเก่งของน้องแบบนี้นี่แหละทางทีมแล้วก็ผมเนี่ยเลยจัดอันดับน้องผีน้อยธาตุน้ำเป็นอันดับ6ของการจัดอันดับ monster สาย support ครั้งนี้ แหม่เดินทางกันมาถึง top 5 กันแล้วนะครับ monster สาย support เกมนี้เนี่ยค่อนข้างเทพมากๆเลยนะผ่านไปถึง 5 ตัวแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าทุกตัวเนี่ยความสามารถ skill ต่างๆเนี่ยโกงมากๆเลยนะครับโอ้โหคิดไม่ออกเลยว่าอันดับต่อจากนี้เนี่ย skill support เนี่ยจะโหดมากขนาดไหนนะฮะเอาล่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาไปกันต่อที่อันดับที่ 5 กันเลยครับ monster สาย support สุดเทพของเกมนี้อันดับที่ 5 ได้แก่ น้องลูลู น้องลูลูนะครับเป็นผีน้อยที่ไม่ทราบประวัติที่มาอย่างแน่ชัดแต่สันนิษฐานนะครับว่าเป็นพี่น้องแฝด3ที่ถูกทิ้งไว้กลางถนนเพราะว่ามันไม่มีเงินเลี้ยงดูอะครับก็แน่นอนนะฮะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยจะเป็นการดีนักโดยอาจจะมีเหตุผลจากหลากหลายปัจจัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้นำไม่เก่งพอหรืออะไรก็ตามแต่เนาะแต่ตรงนี้เนี่ยผมคงจะพูดอะไรได้ไม่มากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มีความเชี่ยวชาญที่มากพอแต่จากการสังเกตน้องลูลูทั้ง3คนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า facial expression หรือว่าการแสดงสีหน้าของน้องๆทั้ง3ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องคนแรกที่ดูจะโกรธโมโหโกรธาไม่รู้ว่าไปโกรธใครมาหรือน้องข้างหลังที่ทำท่า หวาดกลัวหวาดระแวงไปซะทุกอย่างหรือว่าจะเป็นน้องอีกคนที่ดูสุขุมลุ่มลึกดูเป็นที่พึ่งให้กับทีมได้แต่ขณะนี้ก็ดูจะเป็นคนที่ระแวงไม่เปิดใจให้กับใครเหล่านี้เนี่ยก็คงจะเป็นอารมณ์ตอนที่น้องๆเนี่ยโดนทิ้งแน่ๆเลยครับ ช่างน่าสงสารเสียนี่กระไรนะเดินทางกันไปต่อเลยอันดับที่4ของการจัดอันดับ monster สาย support นั่นก็คือ น้องผีน้อยสีน้ำเงินด้วยเกมนี้เนี่ยมีตัว support มากมายเลยนะฮะแต่ไม่มีตัวไหนที่มี skill unique เท่าตัวนี้แล้วเทียบกับตัวผ่านๆมาที่ผมพูดได้เลยนะฮะไม่มีตัวไหน skill เทพเท่าตัวนี้อย่างแน่นอนคือน้องผีน้อยสีน้ำเงินเนี่ย skill ทั้ง3 skill ของเธอของนางของเรียกสรรพนามว่าอะไรดีไม่รู้ดิก็คือมันสามารถ heal ได้ทุก skill เลยนะฮะเป็นไงโหโหดมากเลยใช่ไหม skill 1นะฮะตีแล้วก็ heal ให้กับเพื่อนที่มีเลือดน้อยที่สุด skill 2นะครับ heal ตัวเองแล้วก็พรรคพวกที่เลือกแล้วก็ล้าง buff ให้กับพวกที่เลือกด้วย skill 3นะครับ heal ให้กับทุกตัวล้าง buff ทุกตัวใส่ buff ปีกทุกตัวโอ้โห skill โคตรจะ unique แถมทำได้ดีมากๆในหน้าที่ของตัว support จึงไม่แปลกใจเลยนะฮะว่าพวกเราเนี่ยเลือกเจ้าน้องผีน้อยสีน้ำเงินเป็นตัว support อันดับ 4 ของเกมนี้ แต่แน่นอนนะครับแม้ว่าความสามารถจะเก่งขนาดไหนแต่น้องเนี่ยอยู่อันดับ 4 นะครับ 3 อันดับถัดจากนี้จะต้องเป็น monster ที่เก่งกว่าตัวนี้อย่างแน่นอน <laughs> คงสงสัยกันเลยสิว่าเฮ้ยมันมีตัวไหนเก่งกว่านี้อีกหรอวะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วเนี่ยตามมากันต่อได้เลยนะฮะ มาเดินทางกันมาถึง top 3 ของการจัดอันดับ monster สาย support หรือว่าสายสนับสนุนของเกม Summoners War ปี 2022 นี้กันแล้ว โอ้ยช่างตื่นเต้นเลยเกินนะฮะ ไม่รู้ว่าตัวไหนจะโหด คือต้องบอกเลยนะ ถ้าเกิดใครมี monster 3 ตัวที่ผมจะพูดถึงตอนจากนี้เนี่ย ปั้นเลยนะฮะ คือมันโกงมากมากนะครับ เป็นตัวละครที่ความสามารถเหลือล้นจะคอรนาในด้านของการสนับสนุนไม่ให้ทีมตาย และอันดับ 3 ที่จะถูกจัดให้กับ อะไรวะ ได้แก่ น้องผีสีฟ้า สีฟ้าเนี่ยมันเป็นสีเดียวกันกับน้ำทะเลเลยนะฮะ หลายๆคนเนี่ยก็คงน่าจะทราบกันดีแล้วนะฮะว่าโลกของเราเนี่ยมีสันฐานเป็นน้ำไปแล้ว2ใน3ส่วนของโลกนี้ และมนุษย์เราแล้วก็สิ่งมีชีวิตมากมายหลากหลายเนี่ยต่างก็ใช้น้ำเป็นส่วนประกอบในการมีชีวิตรอด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในการดื่มกินก็ดี ใช้ในการล้างชำระต่างๆก็ดี น้องผีสีฟ้าที่มีสีเดียวกันกับสิ่งที่สุดยอดเหลือล้นคารนานี้ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าความสามารถของน้องจะเก่งมากมายขนาดไหน คุณสามารถใช้น้องผีสีฟ้าตัวนี้ ทั้ง 3 ตัวนี้สำหรับการใช้เป็นตัว support ในเกมได้เลย monster ทุกตัวภายในทีมของคุณก็จะไม่ขาดน้ำเอาไว้ใช้ดื่มกินได้อย่างแน่นอน น้องผีสีฟ้าที่มีสีเดียวกันกับระดับน้ำทะเลนี้จึงเป็น Higher Being หรือสิ่งที่สูงส่ง และถูกจัดเป็นอันดับ 3 ของ monster สาย support ในเกมนี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย Top 2 monster สาย support สุดโหดของเกม Summoners War เอาจริงๆแล้วเนี่ย 2 ตัวที่จะพูดถึงต่อจากนี้เนี่ยทางทีมแล้วก็ผมเองเนี่ยคิดหนักมาก คือความสามารถมันโหดพอๆกันมากๆเลยจนคิดยากมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนก่อนหลังดี แต่จากการพูดคุย brainstorm ประชุมกันอยู่นานเนี่ย สุดท้ายก็ได้มาเป็น top 2 2 อันดับนี้ โดยอันดับ 2 ที่ทีมเราได้ยกขึ้นให้เป็น monster สาย support แห่งปี นั่นก็คือ อันดับ 2 นะฮะ ลูลูกับแก๊งของเขา ตัวนี้เนี่ยทางทีมจัดให้เป็นอันดับ 2 นะฮะ เพราะว่า มันเป็น monster ที่ถูกออกแบบมาได้อย่างน่าสนใจนะครับ คือปกติเนี่ย monster ทุกๆตัวเนี่ยในเกมนี้นะฮะก็จะมีเพียงตัวเดียวเท่านั้น แต่อย่างตัวนี้เนี่ยดูสิฮะมีตั้ง 3 ตัวเลยนะครับ คือถ้าเกิดคุณเอาตัวนี้เข้าไปในทีมเนี่ยนั่นเท่ากับว่าคุณเนี่ยจะมี monster ถึง 3 ตัวในทีมเลย ซึ่งโหดมากๆนะครับ เวลาเพื่อนๆในทีมบาดเจ็บจากการต่อสู้เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีแพทย์มาช่วยปฐมพยาบาลไม่ทันนะฮะเพราะว่าน้องมีกันถึง 3 ตัว สามารถแบ่งรับแบ่งจ่ายแบ่งสู้การทำหน้าที่ support และก็สนับสนุนให้กับทีมได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลย แม้ว่าน้องๆจะตัวเล็กอาจจะไม่ค่อยประสีประสาโลกอะไรมากมายนัก แต่ว่ามีกันถึง 3 ตัวเนี่ยก็ทำให้สามารถมีทีมเวิร์กที่ตัวอื่นๆภายในเกมไม่สามารถทำได้ และทีมเวิร์กนี้เองจึงส่งผลให้ลูลูกับแก๊งของเขาจัดอันดับมาเป็นอันดับที่ 2 ในด้าน support หรือว่าสนับสนุนของเกม Summoners War ปี 2022 นี้ได้เลยนั่นเอง แถมแล้วก็เดินทางกันมาถึงอันดับที่1แล้วตื่นเต้นกันละสิ มาดูกันนะฮะว่าอันดับหนึ่งที่ทางทีมงานได้เลือกมาเป็น monster สาย support สุดเทพที่สุดของเกมนี้นะครับและถูกจัดมาเป็นอันดับที่1ของ monster สายสนับสนุนจะเป็นตัวอะไร นึกออกกันหรือเปล่าเอ่ยอาจจะมีใครที่นึกออกแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ยผมใกล้จะเฉลยให้คุณได้ฟังกันแล้วและอันดับหนึ่งของ monster สายสนับสนุนแห่งปี 2022 ได้แก่ Lulu with Friends หรือชื่อภาษาไทยคือ Lulu and the Gang เป็นการแปลชื่อที่สุดยอดมากนะครับแปลให้เหมือนไม่แปลได้ยังไงก็ไม่ทราบได้นะครับต้องชื่นชมทีมงานผู้แปล monster ตัวนี้3ตัวนี้จริงๆ Lulu and the Gang หรือ Lulu with Friends เนี่ยมี skill ที่โคตรจะดีเลยนะฮะคือมัน heal ทั้ง3 skill เลยนะฮะ skill 1ตีไปแล้วก็ heal ให้กับ monster ตัวที่เลือดน้อยที่สุด skill 2 heal ให้กับตัวเองแล้วก็ heal ให้กับพรรคพวกที่เลือกแล้วก็ล้าง buff ให้กับพรรคพวกที่เลือกด้วยและ skill สุดท้ายนะครับ heal หมู่ล้าง buff หมู่ buff ปีกหมู่ โคตรจะโกงมากๆใช้งานก็ใช้ได้หลากหลายมากๆ dungeon ไหนนะถ้าคุณแบบลงแล้วตายเนี่ยคุณเลือกน้อง Lulu with Friends หรือว่า Lulu and the Gang เนี่ยเข้าทีมได้เลยมันจะช่วยลดโอกาสการตายให้กับทีมของคุณได้แบบสุดๆใช้งานก็โคตรง่ายนะครับเงื่อนไขไม่ซับซ้อนเลยไม่เหมือนบางตัวละครในเกมนี้นะที่แบบโอ้โหเงื่อนไขเยอะชิบหายต้องเลือดน้อยถึงจะตีแรงเอ่ยต้องมี def เกินกว่าอีกฝั่ง2เท่าถึงจะตีทะลุ def เอ่ยต้องโดนตีมาก่อนถึงจะตีแรงขึ้นเอ่ยแล้วก็อีกมากมายเลยนะฮะที่ความสามารถของมันเนี่ยเงื่อนไขเยอะมากๆแตกต่างจากน้อง Lulu with Friends ที่ความสามารถเนี่ยเข้าใจง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆคือกดไปเหอะ skill ไหนกดไป heal แน่นอนนะครับคือ heal ทุก skill เลยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นน้องหาง่ายด้วยนะเป็นแค่2ดาวเท่านั้นคือแบบใครเล่นเกมนี้ใหม่นะคือแบบ login เข้ามาใหม่ๆเนี่ยภายใน1นาทีอ่ะคุณจะเจอ Lulu and the Gang หรือว่า Lulu with Friends ตัวนี้แน่นอนดูดิน้องน่ารักมากหน้าตาน่ารักน่ากอดน่าจับมาจิ้มลิ้มนะแต่ว่าน้องเนี่ยมีประวัติมรณะสุดน่าสงสารด้วยนะคือก็อยากจะสนับสนุนน้องนะให้สามารถเป็นใหญ่เป็นโตในเกมนี้เนาะเมื่อพิจารณากับคุณสมบัติทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยทางผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยเลยจัดให้ Lulu with Friends หรือ Lulu and the Gang ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในตำแหน่งตัว support อย่างไม่ต้องคิดเลย ก็จบกันไป หวังว่าการจัดอันดับของมอนสเตอร์สาย support ประจำปี 2022 นี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณไม่น้อยก็น้อย ในการเลือกปั้นมอนสเตอร์สาย support ของตัวเอง หากคุณอยากให้ผมและทีมงานจัดอันดับมอนสเตอร์สายไหนอีกเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะฮะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยผมก้างผู้ดำเนินรายการ ขอทำการจบรายการไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้พบกับการจัดอันดับหมวดถัดไปได้เลยในปีหน้า แล้วเจอกันครับ